การใช้แหนแดงเป็นวัสดุกันกระแทก ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู การใช้แหนแดงนะครับ เป็นวัสดุกันกระแทกส่งของทางไปรษณีย์นะครับ ส่งผลไม้นะครับ เวลาเรา อยู่ในสวนนะครับ พี่น้อง เวลามีผลไม้สุกๆหรือผลไม้ลูกสวยๆจะส่งให้ลูกหลาน แล้วใช้แหนแดงนะครับ เป็นวัสดุกันกระแทก นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูว่าทำแบบไหนนะครับ นี่แหละครับ เราเก็บแหนแดงนะครับ พี่น้อง ปลาทางโน้นก็กระโดด อยากกินแหนแดงแล้ว นะครับ นี่แหละครับ เราเก็บแล้ว อันนี้สาหร่ายนะครับ นิ่มมากนะครับ นิ่มยิ่งกว่าสำลีอีก นะครับ แล้วก็เอาไปตากนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เอาไปตาก ก็ตากประมาณหนึ่งวัน อยากให้แห้งมากก็สองวันนะครับ นี่แหละครับตาก เมื่อตากไปแล้วนะครับ เวลาแห้ง นี่แหละครับ อันนี้ผมตากสองวันนะครับ นิ่มมากนะครับ พี่น้อง นิ่มจริงๆ หอมดูก็ได้ นะครับ กลิ่นหอมๆนะครับ แล้วเราก็ ไปเก็บผลไม้นะครับ จากสวนมานะครับ นี่แหละครับ มาใส่รอง พื้น นะครับ พี่น้องใส่ไปเลย ตามที่เรา นะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ผลไม้นะครับ ปีนี้กล้วยราคาแพงมากนะครับ ก็เลยตัดจากสวนมานะครับ ลองมาใช้ดูนี่นะครับ ใช้ทับทิม นะครับ ส่งให้ลูก เรียนอยู่กรุงเทพ นะครับ เขาชอบ กินทับทิมนะครับ หวานมาก นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ พี่น้อง นี่ใส่ทับเข้าไป อุ่นด้วย ไม่บูดไม่เน่านะครับ อันนี้ผมรองพื้นเยอะเกินไปนะครับ ใส่ไข่ก็ดีนะครับไข่ นี่แหละครับ เป็นผลไม้ นะครับเป็นกล้วยก็เอากล่องใหญ่กว่านี้นะครับ นี่เราก็ปิด ครับ นี่แหละครับเรียบร้อย เบามากนะครับ นี่แหละครับ แค่นี้เราก็ได้ ผลไม้ ถึงลูกหลานอยู่กรุงเทพนะครับส่งไปต่างประเทศก็ได้นะครับใช้แหนแดง นะครับแต่ก็ ให้ตากช่วงเย็นๆนะครับเอาไปใส่ในกล่องเพราะว่า จะไม่มีไอ นะครับชื้นอยู่ใน แหนแดงแห้งด้วยนะครับ แต่นี่ผมมาสาธิตให้พี่น้องดูตั้งแต่เช้านะครับ นี่แหละครับแค่นี้ก็ถึงแล้วนะครับ การใช้แหนแดง เป็นวัสดุกันกระแทกนะครับ ใช้กับผักผลไม้ นะครับส่งส่งตามเคอรี่ส่งทางไปรษณีย์หรือฝากส่ง นะครับ ตามญาติพี่น้อง ก็พี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละครับสวัสดีครับ
อยากได้แหนแดงให้โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับ